สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาว Jintarat Sawatram หรือคุณครูฟุกนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูฟุกก็จะมาทำกิจกรรมเสรีหรือกิจกรรมตามมุมนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้ามุมเสรีต่างๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ร่วมกันสร้างข้อตกลงในการเล่นมุมต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันข้อแรกกันก่อนเลย ข้อแรกนะคะ ให้เด็กๆเวลาเข้ามุมแล้วให้เด็กๆนะคะ แบ่งกันเล่นของเล่นนะคะ ข้อที่2ให้เด็กๆนะคะ ห้ามเล่นกันเสียงดัง ข้อที่3นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้ยินเสียงกริ่งหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมตัวเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่4นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้ยินเสียงกริ่งดัง2ครั้งติดกัน แบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ เปลี่ยนมุมในการเล่นทันทีค่ะ เชิญเด็กๆนะคะ ดูคุณครูฟุกสาธิตวิธีการเล่นมุมทั้งหมด 4 มุมนั่นเองนะคะ มุมแรกเป็นมุมวิทยาศาสตร์ มุมที่2เป็นมุมคณิตศาสตร์ มุมที่3เป็นมุมภาษา และมุมสุดท้ายเป็นมุมบทบาทสมมุตินั่นเองค่ะ เชิญเด็กๆเลยค่ะ มุมแรกนะคะเด็กๆเป็นมุมวิทยาศาสตร์ มุมวิทยาศาสตร์ของคุณครูฟูก็จะเกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของคุณครูฟูก็จะมี แผนภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อ1แผ่น แว่นขยาย กระดาษ A4 และดินสอ1แท่งนะคะ และสุดท้ายเป็นกล่องวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ในกล่องก็จะมีอาหารให้ผีเสื้อด้วยนะเด็กๆ เรามาดูวิธีการเล่นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำแว่นขยายนะคะส่องเข้าไปในกล่องค่ะส่องเข้าไปในกล่อง ดูซิมีไข่ผีเสื้อหรือเปล่า ถ้าเกิดเด็กๆเห็นไข่ผีเสื้อหรือเห็นตัวหนอนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำดินสอและ กระดาษนะคะวาดรูปลงไป เมื่อให้เด็กๆเห็นอะไรนะคะเปรียบเทียบว่า ที่เด็กๆเห็นน่ะดูในระยะไหนนะคะเมื่อเด็กๆเห็นไข่ของผีเสื้อเห็นไข่ของผีเสื้อก็อยู่ในระยะขั้นที่1นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะก็วาดรูปไข่ลงไปแบบนี้วาดรูปไข่ผีเสื้อลงไปลงในกระดาษนะคะ มุมวิทยาศาสตร์ก็วิธีการเล่นก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆต่อไปเป็นมุมต่อไปกันเลย มุมต่อไปนะคะเป็นมุมคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะเด็กๆคุณครูฟลุ๊กก็จะมีแผ่นภาพ รูปภาพนะคะรูปสัตว์บกกับสัตว์น้ำคุณครูฟลุ๊กก็จะมีตะกร้ารูปภาพสัตว์บกสัตว์น้ำนะคะแล้วก็ให้เด็กๆนะคะแยกเปรียบเทียบว่า สัตว์ตัวไหนน่าเป็นสัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะ ฝั่งสีน้ำเงินก็คือสัตว์น้ำและฝั่งสีแดงก็คือสัตว์บกนะคะเด็กๆเรามาเริ่มเล่นกันเลยตัวแรกเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นปลาใช่ไหมคะปลาอยู่สัตว์ไหนนะ สัตว์บกหรือสัตว์น้ำเอ่ย ปลาอยู่สัตว์น้ำใช่ไหมคะคือปลาว่ายน้ำอยู่ในน้ำนะถ้าปลาอยู่สัตว์น้ำก็เอามาติดไว้ตรงนี้ฝั่งนี้เลยค่ะ และตัวที่สองเป็นตัวอะไรนะ ผีเสื้อผีเสื้อสัตว์บกหรือสัตว์น้ำคะเด็กๆอะไรนะ สัตว์บกใช่ไหมคะสัตว์บกติดตรงไหนเอ่ยติดตรงนี้ใช่ไหมคะฝั่งสีแดง ต่อไปนะคะต่อไปอะไรนะ อะไรนะคะเด็กๆปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึกคือสัตว์บกหรือสัตว์น้ำคะ สัตว์บกนั่นเอง สัตว์บกหรือสัตว์น้ำนะ สัตว์น้ำใช่ไหมคะสัตว์น้ำก็นี่ไม่ใช่สัตว์บกนะคะเด็กๆต่อไปคืออะไรคะ กระต่ายใช่ไหมคะกระต่ายคือสัตว์บกและสัตว์น้ำนะ สัตว์บกใช่ไหมคะสัตว์ติดไว้ตรงนี้ เมื่อเด็กๆนะคะติดแยกแยะสัตว์บกและสัตว์น้ำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเปรียบเทียบจำนวนสัตว์บกสัตว์น้ำเรามานับสัตว์บกและสัตว์น้ำพร้อมกันว่าสัตว์บกกับสัตว์น้ำอ่ะสัตว์ตัวไหนมี จำนวนมากกว่าหรือจำนวนน้อยกว่านะคะเรามานับพร้อมๆกันนะเริ่มจากสัตว์น้ำก่อน สัตว์น้ำมีตัวอะไรคะมี1 2 3 4 5โอ้โหสัตว์น้ำมี5นะเอาเก็บไว้ในใจของตัวเองอะนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเป็นสัตว์บก1 2 3 4 5 6 7 8 9สัตว์บกมีเท่าไหร่คะเด็กๆมี9ตัวใช่ไหมคะโอ้โห และเด็กๆเปรียบเทียบดูซิว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำสัตว์ไหนมีจำนวนมากกว่ากัน สัตว์อะไรนะคะเด็กๆ สัตว์บกนั่นเองค่ะ สัตว์บกมีเท่าไหร่คะ สัตว์บกมี9ตัวนั่นแหละส่วนสัตว์น้ำเท่าไหร่คะ สัตว์น้ำมี5ตัวนะคะเด็กๆ ส่วนมุมคณิตศาสตร์คุณครูปุ๊กก็สอนวิธีการเล่นแล้วนะคะเด็กๆ แล้วต่อไปเราไปดูมุมต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะเป็นมุมภาษาของคุณครูฟุกค่ะ มุมภาษาของครูฟุกก็จะมีบัตรภาพนะคะ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ มีดินสอ1แท่ง กระดาษ A4 1ใบ นะคะ และให้เด็กๆนะคะ ดูบัตรภาพนะคะ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ให้เด็กนะคะนำดินสอคัดลอกคำตามนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงในกระดาษ A4 นะคะเด็กๆมุมภาษาของคุณครูฟุกก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ มุมภาษาของคุณครูฟุกก็ สาธิตเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ อยากให้เด็กๆเชิญเล่นให้สนุกสนานนะคะ
นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอ่ย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบอยู่ ในหนองน้ำเอ่ย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจเอ่ย กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซ คือยีราฟนั่นเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอ่ย
มุมสุดท้ายนี้เป็นมุมบทบาทสมมุตินะคะ จากที่เด็กๆนะคะได้ฟังนิทานเรื่องสัตว์น่ารักมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มีแต่งตัวตามสัตว์ต่างๆในนิทานนะคะ วันนี้คุณครูฟุกก็จะมาแต่งตัวเป็นรูปวัวนะคะ สัตว์น้องวัวนั่นเองค่ะ คุณครูฟุกก็จะมีหน้ากากแล้วคุณครูฟุกก็มีเสื้อรูปวัวนะคะ เดี๋ยวคุณครูฟุกจะใส่ให้ดูเลยเดี๋ยวคุณครูฟุกขอใส่ชุดก่อนนะ คะคุณครูฟุกก็ใส่ชุดรูปวัวนะคะ เด็กๆ คุณเด็กๆอยากจะใส่ชุดรูปไหนนะคะ เด็กๆก็เลือกตามใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ ส่วนคุณครูฟุกก็เลือกเป็นชุดรูปวัวนั่นเองค่ะ กิจกรรมมุมเสรีหรือกิจกรรมเล่นตามมุมของคุณครูฟุกมีทั้งหมด 4 มุมนะคะเด็กๆ มุมแรกมุมอะไรเอ่ย มุมวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ มุมที่ 2 เป็นมุมคณิตศาสตร์ มุมที่ 3 เป็นมุมภาษา และมุมที่ 4 เป็นมุมบทบาทสมมุตินะ เด็กๆเล่นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะ สนุกสนานไหมคะ ถ้าสนุกสนานตบมือให้คุณครูฟุกหน่อยค่ะ คุณครูฟุกก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบโอกาสหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย